KNFC ลุงเงาะเจาะบาสสวัสดีครับ สวัสดีแฟนแฟนบาสเกตบอล NBA ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บาสเกตบอลวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคม 2568 มีการแข่งขัน 2 คู่ด้วยกันนะครับ มี 6 นาฬิกาครับ อินเดียนาเพเซอร์เจอกับ cleveland cavaliers แล้วก็8นาฬิกา30 นาทีเนี่ย เป็นทางด้าน denver nuggets เจอกับโอกาฮาซี่ เป็นสายตะวันตกและสายตะวันออก ตอนนี้เป็นซีรีส์ที่ 3 แล้วนะครับ ที่เจอกันมา ก็ถือว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับบาสเกตบอล NBA ที่เข้าสู่รอบเพย์ออฟเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปฟังลุงเงาะวิเคราะห์ให้ฟังกัน เดี๋ยวไปฟังทีเด็ดของเมื่อวานกันก่อนเลยดีกว่า เมื่อวานหน้าช่องลุงไม่ได้ให้ไว้นะครับ แต่ให้ไว้สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของ KNFC ครับ เพราะว่าลุงอัพรูปไม่ทันก็เลย ให้ใช้เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นว่าต้องไปทางไหน ได้ทีเด็ดไปแล้วก็ต้องบอกเลยครับพฤษภาเนี่ยพฤษภาลุงเงาะแจก iPad 4 เครื่อง 4 สัปดาห์แจกสัปดาห์ละ 1 เครื่องก็มาฟังผลกันได้ที่ในกลุ่มของ KFC ครับ ไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับ ในฟุตบอลก็มีครับ แจกเป็นถึง 1 ล้าน coin เลยเข้ามาเล่นกิจกรรมต่างๆครับ เป็นเงินรางวัลก็มีด้วยนะครับ coin เนี่ยเอาไปแลกของรางวัลได้เยอะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ครับ PlayStation 5 Pro เนี่ยลดถึง 30%ด้วยกัน ไม่ใช่ว่ามีแต่ Play 5 ครับ เอาไปแลกแว่นตานาฬิกาแท็บเล็ตอะไรก็ได้ครับ แต่กิจกรรมที่ลุงเงาะอยากจะแนะนำจริงๆสำหรับสมาชิก KNFC นะครับ ก็คือแค่ท่านเข้ามาเช็คอินนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยเช็คอินเท่านั้น 1 สัปดาห์เนี่ย100 coin 1 เดือนได้ถึง 400 coin เอาไปหมุนเวียนไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้เลยนะครับ ไปดูบาสเกตบอลกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มตั้งแต่คู่แรกเป็นสายตะวันออกครับ อินเดียนาเพเซอร์เจอกับ cleveland cavaliers เกมเนี่ยตอนแรกที่ว่าคลีฟแลนด์เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเล่นในบ้าน 2 นัดล่าสุดเนี่ย โดนเพเซอร์จัดไปเลยครับ 2 เกมครับ ตอนนี้คลีฟแลนด์แพ้อยู่ 2-0 เกมนี้ก็ถือว่าต้องชนะหน่อยแล้วครับ เพื่อที่จะได้เล่นกันซีรีส์ยาวๆนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นฝั่งตะวันตกนะครับ เป็น denver nuggets นะครับ เกมแรกเนี่ยไปตบ thunder คาบ้านเลยครับ แต่ว่าเกม 2 เนี่ย thunder ก็แก้เกมมาได้นะก็เป็นถล่มกับเดนเวอร์เลย ก็เลยเสมอกันที่ 1-1 ถือว่าคู่นี้ผมบอกเลยว่ายาวแน่นอนครับสำหรับสายตะวันตกครับ เดี๋ยวลุงง้อบอกเลยครับว่าต้องไปเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกก่อนเลย ซีรีส์ที่ 3 นะครับ 6 นาฬิกาอินเดียนาเพเซอร์เจอกับ cleveland cavaliers เกมนี้ถัดกันนะครับ จะเล่นกันที่บ้านอินเดียนาเพเซอร์เป็น 2 เกมติดกันก็คือเกมที่ 3 กับเกมที่ 4 แต่ว่า rate ที่ออกมาวันนี้นะครับ เป็นทางด้าน cleveland cavaliers ต้องชนะประมาณ 3 คะแนนครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยากของคลีฟแลนด์ใช้ได้เหมือนกันนะครับในเกมนี้ ไปเริ่มวิเคราะห์กันตั้งแต่ head to head เลยดีกว่า cleveland cavaliers กับอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยเจอกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นอินเดียนาเพเซอร์นะครับชนะไปถึง 4 เกมคลีฟแลนด์ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เพเซอร์เนี่ยชนะมา 4 เกมรวดเลย ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่เล่นที่บ้านอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยก็เป็นทางด้านเพเซอร์ชนะไป 3 คลีฟแลนด์ชนะไป 2 ครับก็คลีฟแลนด์ก็มีชนะมาบ้างนะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มตั้งแต่เจ้าบ้านอินเดียนาเพเซอร์ครับ ก็ชนะ 4 แพ้ 1 ครับ มีแพ้ให้บัคเกมหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ชนะบัคมา 2 เกม แล้วก็ไปเยือนคลีฟแลนด์ชนะมา 2 เกมก็ฟอร์มดีจริง ๆ ครับ ส่วน cleveland cavaliers เนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ย ตั้งแต่เพย์ออฟมาครับ ชนะฮีทมา 3 เกม แล้วก็ไปแพ้เพเซอร์ในการเพย์ออฟอีก 2 เกมเลยครับคาบ้านเลยก็ถือว่าเล่นช่วงนี้ฟอร์มเริ่มตกขึ้นมาครับในการเจอกับอินเดียนาเพเซอร์ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในการเป็นเจ้าบ้านของอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยพวกเขาน่ะเล่นดีมากครับ ชนะถึง 4 เกมแพ้ 1 เกมให้เมจิกก็ไม่ต้องนับเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเกมนี้เขาเข้ารอบไปแล้ว แล้วก็ปล่อยจอยไปนะครับ ก็แพ้ไปขนาดเล่นในบ้านคลีฟแลนด์เขาก็ยังชนะมาได้ครับ ส่วน cleveland cavaliers 5 นัดหลังสุดในการเล่นเกมเยือนก็ดีใช้ได้เหมือนกันนะครับ เขาชนะทั้งฮีททั้งนิกแล้วก็ซานอันโตนิโอสเปอร์ก็ชนะ 4 แพ้ 1 เท่ากันเลยครับ มาดู line-up ตัวเจ็บกันบ้างนะครับอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยตัวเช็คฟิตไม่มีนะครับ ส่วนตัวที่เจ็บเนี่ยเป็นไอเซียแจ็กสัน ส่วนคลีฟแลนด์เนี่ยต้องบอกว่าเหนื่อยนิดนึงนะครับ ตัวเจ็บยาวนะไม่มีแต่ตัวเช็คฟิตอย่างดาริอุสกาแลนด์เดอันเดฮันเตอร์แล้วก็อีเวนโมบี้เนี่ยเช็คฟิตหมดเลยครับ แล้วดาริอุสกาแลนด์เนี่ย2เกมแรกไม่ได้ลงด้วยไม่รู้ว่าเกมนี้ต้องเข็นลงหรือเปล่าครับ เพราะว่ามันคับขันจริง ๆ นะครับ ในเกมนี้ต้องลงแล้ว5 line-up ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมก็มาเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มตั้งแต่เจ้าบ้านก่อนเลยครับ point guard เนี่ยก็เป็นเทเฮลิเบอร์ตัน shooting guard เป็นแอนดิวเนมฮาร์ด small forward เป็นอารอนเนสมิธ power forward นี่ปาสกาลเซียคัมเซนเตอร์เป็นไมเทเนอร์ชุดนี้ก็เล่นกันมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับ ก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วนะครับ เทเฮลิเบอร์ตันเนี่ยนำทัพแน่นอนเซนเตอร์เนี่ยไมเทเนอร์ทำแต้มข้างวงในได้ดีมาก แล้วเพย์ออฟเนี่ยแอนดิวเนมฮาร์ดเนี่ยเล่นดีจัดๆเลยครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบ้างครับ 5 line-up ตัวจริงเนี่ย point guard ต้องเข็นดาริอุสกาแลนลงมาครับ shooting guard ก็เป็นโดโนแวนมิเชล small forward เป็นแม็กซ์สจวต power forward เนี่ยคนสำคัญของทีมครับอีเวนโมบี้เซนเตอร์เป็นใครไปไม่ได้ครับ เป็นจาเลตอัลเลนครับพี่แอปโฟของเรา ทางด้านคลีฟแลนด์เนี่ยก็ต้องเล่นทั้ง 3 ทั้ง 2 ครับ เป็นทีมที่เล่นด้วยระบบครับ วงในที่เซน 2 ตัวอย่างโมบี้กับจาเลตอัลเลนเนี่ยถือว่าเป็นจุดขายในต้นฤดูกาลนี้เลยครับ ที่ทำให้คลีฟแลนด์เป็นอันดับหนึ่งมา ถ้าอยู่กันครบก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลย แนวทางของลุงง้อในคู่เนี่ยครับมองว่าทางด้าน cleveland cavaliers เนี่ยมาแล้วก็ต้องชนะขั้นต่ำถึง 3 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานยากใช้ได้ครับ cleveland cavaliers เนี่ยมีปัญหาคือตัวผู้เล่นน่ะเจ็บอย่างอีเวนโมบี้ดาริอุสกาแลนด์อย่างเงี้ยแล้วก็ทางด้านดีอาเลนฮันเตอร์ครับนัดที่แล้วนี่คือโอ้โหใส่ชุดอยู่บ้านนั่งดู วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้เข็นลงหรือเปล่าครับ ประกอบกับทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ตอนนี้ฟอร์มดีจัดๆนะครับ เล่นเกมรุกเนี่ยขึ้นสูงตลอด แล้วแถมว่าเล่นเร็ว 3 แม่นด้วยครับ ช่วงนี้ถือว่าทีมกำลังเป็นทีมที่ฟอร์มดีมากจริง ลุงง้อมองว่าเกมเนี้ยอยากให้ทางด้านเจ้าบ้านอินเดียนาเพเซอร์เป็นฝ่ายชนะก่อนครับ ทีมที่เต็งแชมป์อย่างคลีฟแลนด์เนี่ยโอ้โหแพ้ไป 3 เกมรวดเนี่ยก็ ลำบากแน่นอนครับ เกมนี้อยากจะปันใจเชียร์ทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ครับ ลองไม่พอนะครับ มีสิทธิ์ชิงชั้นชนะเลยครับ ก็ให้อยู่ทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ไปน่าจะดีกว่าครับ 3 คะแนน คู่ที่ 2 ของเราครับ ฝั่งตะวันตกเกมที่ 3 เหมือนกันครับ แข่งกัน 8:30 นาที denver nuggets เป็นเจ้าบ้านเจอกับโอกลาโฮมาซิตี้ thunder denver nuggets ได้เปรียบนะครับ ก็คือไปขโมยเกมในบ้านของทางด้าน thunder มาได้ในเกมแรกครับ ก็ถือว่าพลิกใช้ได้เลย เกมที่ 2 เนี่ย OKC เนี่ยจัดเต็มนะครับ แล้วเอาคืนแบบถล่มทลายแบบพี่โจ๊กเล่นไม่ได้เลยครับ เกมนี้เป็นทีมเยือนนะครับโอกลาโฮมาซิตี้ thunder ต้องชนะอย่างน้อย 5 คะแนนด้วยกัน ไล่มาดู head to head ก่อนเลยครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย เป็นทางด้าน denver nuggets ชนะไป 3 เกมนะครับ thunder เนี่ยชนะไป 2 เกมด้วยกัน ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เจอกันที่บ้าน denver nuggets เนี่ยนักเก็ตชนะแค่ 1 เกมเท่านั้นครับ ส่วนโอกลาโฮมาเนี่ยชนะไปถึง 4 เกมด้วยกันก็ถือว่าเดนเวอร์เนี่ยเล่นในบ้านไม่ค่อยดีครับในการเจอกับทางด้าน thunder มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ denver nuggets เนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับ ก็มีชนะ thunder 1 เกมครับ ชนะคลิปเปอร์ไป 2 เกม แล้วก็แพ้ให้ thunder กับคลิปเปอร์อย่างละเกมด้วยกัน ส่วนโอกลาโฮมาซิตี้ thunder เนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะไป 4 แพ้ไป 1 ก็คือแพ้ให้ denver nuggets แค่เกมแรกเกมเดียวเท่านั้น ชนะกริซลี่ในการเพย์ออฟมา 4 นัดรวด มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในการเป็นเจ้าบ้านของ denver nuggets ก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ครับ ชนะไป 4 เกมแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านโอกลาโฮมาซิตี้ thunder เนี่ยเล่นเกมเยือน 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้รวดเลยนะครับนอกคอร์ตก่อนที่จะเพย์ออฟนะทั้งกริซลี่พิลิแกนแจ๊สซันพวกเขาก็ชนะได้ มาดู line up ตัวเจ็บกันบ้างนะครับ ทางด้าน denver nuggets เนี่ยไม่มีทั้งตัวเช็คฟิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บเลยก็มีพวกดารอนโฮมคนเดียวแหละครับ ก็ไม่สำคัญกับทีมครับ thunder ก็ไม่ต่างกันครับ ตัวเช็คฟิตไม่มีครับที่ลงไม่ได้ก็เป็นทางด้านนิโคลาโทปิกเหมือนเดิม 5 line up ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมที่คิดว่าจะลงตัวจริงนะครับ ก็ไปดูเจ้าบ้านก่อนเลยครับ ใช้ชุดเดิมครับ point guard เนี่ยจามาลเมอร์ลี่ shooting guard คริสเตียนบาน small forward เป็นไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ power forward เป็นอารอนกอร์ดอน เซนเตอร์ก็เป็นพี่โจ๊กของเราครับนิโคลาโจคิด ดูแล้วว่าเกมนี้ก็ทางด้านวงในก็เป็นทางด้านกอร์ดอนกับโจคิดครับวงนอกเนี่ยเป็นเมอร์เล่กับคริสเตียนบาน ทางด้านฝั่งทีมเยือนบ้างครับ ชุดเดิมเหมือนกันครับ เป็นทางด้าน point guard ครับเชจีเจียตอเล็กซานเดอร์ shooting guard เป็นลูเกตดอน small forward เป็นเจเลนวิลเลียม power forward เป็นเชดโฮแกม เซนเตอร์เป็นไอเซียฮาเซนสไตน์ก็ต้องเป็นทางด้านเชจีเจียตอเล็กซานเดอร์นี่แหละครับ ที่ว่าเป็นตัวความหวังของทีมนะครับ ก็นัดที่แล้วเนี่ยยิงได้เยอะมากนะครับ 30 กว่าแต้ม 40 กว่าแต้มนี่พี่แกทำได้ตลอดครับ ถือว่าเป็น point guard หลักของทางด้าน OKC เลยก็ว่าได้ แนวทางของลุงเงาะในคู่นี้เป็นทีมเยือนนะครับ thunder เนี่ยต้องชนะประมาณ 5 คะแนนด้วยกัน มาดูทางฝั่งของเดนเวอร์เจ้าบ้านก่อนครับ ลุงเงาะว่าเขาดีนะครับ นัดแรกเนี่ยเขาจับทางแล้วก็วางแผนมาดีมากแล้วไกชนะได้ครับ แต่เกม 2 ต้องบอกเลยครับว่า thunder เนี่ยแก้เกมมาให้เห็นเลยว่าทางนั้น denver nuggets เนี่ยสู้เขาไม่ได้ครับโอ้โหแพ้แบบขาดลอยเลยพี่โจ๊กนี่มีแค่ 20 กว่าคะแนนครับ เกมนี้ลุงเงาะก็มองว่าทางด้าน thunder นะครับจะเป็นฝ่ายที่ใช้แผนเกมที่ 2 มาครับสู้กัน ดูแล้วว่าน่าจะได้เปรียบครับแล้วก็ทางด้าน denver nuggets เนี่ยเวลาเจอกับทางด้าน thunder เนี่ยในบ้านจะฟอร์มไม่ค่อยดีด้วย 5 คะแนนลุงเงาะว่าเป็นไปได้นะครับที่ทางด้าน thunder เนี่ยมีสิทธิ์มาเยือนแล้วก็ชนะไปครับเกมนี้อยากให้มองไปที่ทีมเยือนครับ thunder น่าจะดูดีกว่าครับให้เชียร์ไปทางด้าน thunder OKC ไปเลย วิเคราะห์ให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแนวทางลุงเงาะเจาะบาส NBA ประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ครับ มีแข่งด้วยกัน 2 คู่ครับ อยากได้มากกว่านี้ก็ต้องไปเอาที่ลุงเงาะเจาะบาสครับในกลุ่มของ KNFC ครับต้องเข้าทักบ้านเขียวไปหาครับลุงเงาะสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ 2 ทีมนี้ที่จะให้ไปนะครับ 6 นาฬิกาครับอินเดียนาเพเซอร์เจอกับ cleveland cavaliers ลองเพเซอร์ 3 คะแนนครับ ดีไม่ดีเจ้าบ้านมีสิทธิ์ชนะได้ อีกคู่หนึ่ง8นาฬิกา30 นาที denver nuggets เจอกับโอกลาโฮมาซิตี้ thunder ให้ไปทีมเยือนโอกลาโฮมานะครับ ก็น่าจะชนะเกิน 5 คะแนน ให้เชียร์ OKC เข้าไว้ครับ ลุงก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากได้แนวทางดีๆ มากกว่า NBA นะครับ ก็ต้องเข้าไปเอาที่ KNFC ครับ อย่างที่เห็นหน้าจอเนี่ยครับ เป็นบาสเอเชียเนี่ย ก็ต้องเข้ามาเอาที่ KNFC เท่านั้น หรืออยากได้แบบสดๆ การแก้เกมเนี่ย ต้องเอาที่ในกลุ่มของ KNFC เท่านั้นครับ อยากเข้ามาก็ที่ปักหมุดไว้ข้างล่างเลยนะครับ หรือว่าที่เห็นหน้าจอนี้เหมือนกันครับ ก็ทักบ้านสีเขียวมาหาครับ เข้ามาพวกท่านไม่ต้องทำอะไรมากครับ กดตามที่โน้ตแล้วก็เปิดดูกดตาม แล้วก็คอยกดถอนเงินเท่านั้นครับ คอแนวทางเดียวกันเนี่ยต้องเป็นสมาชิกของ KNFC ครับ เดิมพันต้องบาสเกตบอลเนี่ย KNFC เท่านั้นเลย ไม่ใช่มีแต่บาสเกตบอลนะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยลุงเงาะบอกเลยว่าฟุตบอลลุงเงาะก็มีให้ครับ อันไหนน่าไปอันไหนสมควรไปเนี่ย หรือว่าการแก้เกมครึ่งแรกครึ่งหลังทีมไหนต้องชนะเนี่ย ก็จะใส่ให้เลยครับว่าก็ไปครับ ทุกคนก็กดหมีโปรยเงินกันเต็มที่เลยครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของเราได้นะครับ ก็แค่ทักเข้ามาหาลุงเท่านั้นครับ เราจะเฮไปด้วยกัน วันนี้ลุงเงาะก็ไม่รบกวนอะไรพวกท่านมากแล้วครับ อีกสักนิดเดียวครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์อีกสักนิดเข้ามาด่าก็ได้ให้ผิด ก็ถือว่าได้คุยกันก็ยังดีนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนขอกราบสวัสดีครับ